ทำบุญมาเยอะครับล่าสุดครับทางด้านลูกรักอย่างฟิลโฟเดนเนี่ยก็ได้ออกมาปกป้องเจ้านายอย่างกาเรตเซาเกตครับว่าถ้าจะโทษเซาเกตแค่คนเดียวเนี่ยมันต้องโทษทั้งทีมมันทำอย่างนี้ไม่ถูกนะครับ <laughs> สิงโตคำรามครับศักดิ์ศรีรองแชมป์เก่าเพราะว่าผลงานตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มเนี่ยลุ่มๆดอนๆครับชนะในเวลาปกติแค่หนึ่งจากสี่เกมครับนำมาซึ่งความไม่พอใจจากกองเชียร์รวมไปถึงนักลงทุนต่างๆด้วยนะครับผมที่ถึงขั้นปาแก้วลงสนามจากอัฒจันทร์ใส่ขณะเดินขอบคุณรอบสนามนัดส่งท้าย group stage การเยาะเย้ยถากถางผ่านโซเชียลมีเดียหรือสื่อมวลชนที่ผสมลงด่านะครับ <laughs> ก็ต้องบอกเลยว่าทำอะไรก็ไม่ดีสักอย่างแล้วช่วงนี้สำหรับทีมชาติอังกฤษถึงแม้ว่าจะไม่แพ้ครับแต่ก็อย่างว่ามันเล่นไม่ได้ใจแฟนบอลแล้วครับในฐานะแข้งหลักของทีมชาติอังกฤษชุดนี้ครับโฟเดนก็มองว่าไม่ยุติธรรมต่อกุนซือวัย ห้าสิบสาม ปีที่ต้องรับก้อนอิฐก้อนหินอยู่คนเดียวครับเพราะเอาจริงๆครับตัวแทนของเมืองผู้ดีชุดชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปที่เยอรมันเนี่ยถือคติร่วมกันว่ามีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านนะมันต้องอย่างนี้สิครับที่จริงเขาก็พูดถูกของเขานะครับบางทีแผนการเล่นดีนักเตะไม่เอาอ่าวมันก็ไม่ไหวเหมือนกันครับถ้ามองในมุมของความเป็นทีมเนี่ยมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละครับช่วยกันรับผิดชอบทั้งทีมครับจะรับคำชมก็รับทั้งทีมโทษก็โทษทั้งทีมครับแต่จะโทษโค้ชคนเดียวมันก็กระไรอยู่นะครับแต่สมัยนี้ครับบอลสมัยนี้เนี่ยใครจะไปสนทีมเวิร์กแล้วผมขอแค่มีแพะรับบาปให้พวกเขาได้เล่นข่าวแค่นั้นนะครับกาเรตเซาเกตก็ต้องรับต่อไปเพราะนี่แกรู้ดีครับว่าถ้าแกทำทีมไม่ปังแล้วก็โดนทัวร์ลงแน่นอนโดยเฉพาะกับทีมขวัญใจมหาชนอย่างทีมชาติอังกฤษนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าอังกฤษเนี่ยจะไปได้ไกลขนาดไหนส่วนตัวผมครับอังกฤษไม่น่าไปถึงฝั่งฝันครับก็ยังย้ำคำเดิมครับว่าไม่น่าจะถึงฝั่งฝันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้